สร้างสรรค์ท่วงท่า สะท้อนค่าชาวใต้ กัลปังหาสดใสพริ้วไหวใต้ทะเล
เราจะอัปเดตกันเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของท่านผู้ชมค่ะ
ผม ใช่ครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับคุณภาพอากาศในวันนี้
วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งมอบความรักให้กันจะช่วยในเรื่องของการบำบัดโรคนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูแลหัวใจ
อ้าว
หลังจากที่มีการคาดการณ์อากาศในฤดูร้อนปีนี้ออกมาแล้ว มาดูกันว่าคุณผู้ชมจะต้องเตรียมปรับตัวกับฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับดรปอวีรินทร์ทิลานาทองบ่อจรัสและผมไฮสุนทรธนวัชรวัฒน์ครับในรายการ
สวัสดีค่ะ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยต้องที่นี่เท่านั้นนะคะโชว์และได้รับคอมเมนต์จากอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
ใช่ครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
ะ
ก๊อฟครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเรานะคะ
ครับผม
ครับ
ว่ากันด้วยเรื่องที่แบบว่าล้านลาล้านลามากๆเลยค่ะ
พี่จะพาไปร่องใต้ไปเที่ยวทะเล
โอ้โหนี่ตอนนี้บอกว่าท้องฟ้าสดใสชายหาดขาวๆมาเลยนะคะถ้าพูดถึงทะเลอาจารย์นึกถึงอะไรคะ
ครับ
นึกถึงกระป๋องครับ
ฮะทำไมอะคะ
ฮะ
ไม่ใช่กระป๋องที่มันลอยมาตามติดชายหาดนะแต่นึกถึงกระป๋องเพราะว่าวันนี้ผมตกกระป๋องแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ ทำไมอะคะ
น้องไฮหล่อจัดพิธีกร
โอ้น้องไฮหล่อ
โอ้ยโอ้
ดูแบบกระดี
จัด
อาจารย์โอ้ยโอ้
กระดาเต็มที่
โอ้ยตายตาย
ยโอ้ยโอ้
แบบผม
ตายตายสโลสเล
ยโอ้ย
ตกกระป๋องแน่นอน
โอ
สโล
ตกกระป๋องแน่
้
สเลโอ้ยตายแล้วนะเอ็นดูไม่เป็นไรไม่ตกค่ะไม่ตกกระป๋อง
นอน ครับ
ครับ
หล่อใหญ่
อ๋อหล่อใหญ่เหรอ
หล่อเล็กเสมอกันนะคะโอเคนะคะ
ครับ
อ่ารับได้รับได้รับได้ครับ
พอหญิงชั่วเนี่ยค่ะกลับมาที่เดิมค่ะคือโชว์ของเราลันลาชายทะเล
ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมอาจารย์กอล์ฟแล้วก็น้องหายนะคะเรารู้จักกัลปังหานะคะ
อ่า
ปะการังนะคะแต่วันนี้กัลปังหาจะมาในรูปแบบของการโชว์นาฏศิลป์เลยค่ะและจะเป็น
ครับ
softpower ของเราได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ
ในโชว์ที่มีชื่อว่ากัลปังหานารีในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห สวยงามมาก
โอ้โห
ๆ เลยนะคะเขาเรียกว่า
ว่ายน้ำมาเลยครับเนี่ย
โอ้ว่ายน้ำกันมาเลยทีเดียวนะคะ สาวงามมาพร้อมกับบรรยากาศชายทะเล และก็ปะรากังปะการังปะการังสุดสวยกัลปังหาสุดสวยนะคะ
ปะการังครับกัลปังหา ครับ
น้องแจ็คพอตน้องยูริ น้องเดีย น้องไอซ์ น้องออกัส น้องเนย น้องเจ้า น้องเต่า แล้วก็น้องอิฟ จากโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคม จังหวัดนนทบุรี สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีครับ
สดใสมาก
สวยงามมากๆครับ
ค่ะ
สวยงามแบบนี้ต้องมาพร้อมกับคำคมวรรคทองครับอาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวรรคทองหน่อยครับ
ครับ วันนี้เต็มไปด้วยความสดใสนะครับ ยังนึกถึงกระป๋องเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรความสดใสอย่างนี้ต้องให้คำคมวรรคทองอย่างนี้ครับว่า
เรื่องกระเป๋าเหมือนเดิม
สร้างสรรค์ท่วงท่า สะท้อนค่าชาวใต้ กัลปังหาสดใสพริ้วไหวใต้ทะเ
เย
ว้
้ทะเลโดยเฉพาะ
ล
าว
โดยเฉพาะทะเลเมืองไทยของเรานะคะ ชาวต่างชาติชอบมาทะเลบ้านเราเป็น
จริงครับ
softpower แต่สำคัญโชว์ของเราจะได้ซุปเปอร์หรือสุดปังในวันนี้ต้องตามให้กำลังใจในช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินนะคะในช่วง
ติดตามช่วงหน้านะครับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับน้องยูริ น้องเนย แล้วก็น้องเต๋าซึ่งเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะคะ ตอนท้ายน้องๆจะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาพร้อมกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมจังหวัดนนทบุรีเลยนะคะ ก็คือดรสำริดผิวนิ่ม และก็มาพร้อมกับคุณครูบอม คุณครูบัญชาวอทองผู้ควบคุมการแสดงของน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหคำคมวรรคทองเมื่อกี้มันกินใจผมมากๆฮะ
ค่ะ
อาจารย์ครับช่วยขยายอีกทีหนึ่งได้ไหมครับกับสร้างสรรค์ท่วงท่าสะท้อนค่าชาวใต้กัลปังหาสดใสผิวไหวใต้ทะเล
เอ อขยายเลยค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ครับ คือกระปังหาก็เปรียบเสมือนกับอัญมณีใต้ทะเลเนาะ เป็นสิ่งหายาก เป็นสัตว์ทะเล
อ่า
นะครับ แล้วก็ที่หายากเพราะว่าอยู่ในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
โอ้
ตั้งแต่ปี สามสิบห้า จนถึงปีล่าสุดคือปี หกสิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
ก็จะมีทั้งแส้ทะเล บางคนเรียกแส้ทะเล บางคนเรียกพัดทะเลนะครับเพราะฉะนั้นความโดดเด่นสวยงามเฉพาะเนี่ยชัดเจนนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการสร้างสรรค์กัลปังหาซึ่งมีคุณค่าที่สดใสพริ้วไหวใต้ทะเลเนี่ยการสร้างสรรค์ท่วงท่าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มันสะท้อนคุณค่าของกัลปังหาและดูสดใสมากๆ นี่คือคำวงวักทองที่ให้
อือ อื
โอ้โฮ สุดยอดเลยค่ะขอบคุณสำหรับการขยายคำคมวรรคทองนะคะ
ม
เพราะว่าโชว์ชุดนี้เนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็น
ว้าว
softpower แล้วนะคะ ให้กำลังใจคุณครูแล้วก็น้องๆลุ้นกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ กับโชว์ที่มีชื่อว่ากัลปังหานารี มีที่มาที่ไปแรงบันดาลใจเกิดจากอะไรคะ ไหนใครจะตอบเอ่ย น้องยูรินะคะ
เริ่มเลย
เชิญเลยค่ะ
กัลปังหานารี เป็นการแสดงถึงความงามแล้วก็เป็นสื่อถึงหญิงสาวที่นำความงามมาประดับร่างกายเพื่อให้เกิดความงามค่ะ จึงได้เกิดเป็นการแสดงชุดนี้ขึ้น
อาพอพูดอย่างนี้แล้วต้องดูซะหน่อยแล้วว่านำอะไรมาประดับร่างกายอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะได้บรรยายนะคะเอาเชิญเลยค่ะ
อา ครับผม
ลองดูสิคะว่านำอะไรบ้างมาประดับให้สวยงามจากท้องทะเลนะคะ
อามานี่เลยลูกนะครับอ่าการออกแบบชุดนะครับก็จะออกแบบมากับอ่ารูปแบบของอ่ารูปทรงของกัลปังหานะครับเพราะว่ารูปทรงของกัลปังหาก็จะเป็นทรงเลื้อยก็จะนำเอามาประดับตกแต่งให้เอามาแปะตรงชุดแล้วก็ชายกระโปรงนะครับแล้วก็อ่าต่างหูก็จะเป็นเม็ดที่คล้ายๆกับเม็ดไม้ของกัลปังหาครับแล้วก็ส่วนหัวก็เป็นอ่าไม้กัลปังหาอะไรเงี้ยครับอันนี้คือจำลองนะครับไม่ใช่ของจริงนะครับเอามาทำเป็นเครื่องประดับให้สามารถแสดงได้อย่าง
อืม ครับ อ๋อ อา
อาต้องหันหลังให้ท่านผู้ชมได้ดูความสวยงามที่นำ
เงี้ยครับ อ่า ใช่ครับ
ปะการังมาประดับแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
เรียกว่าเป็น mock up ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค รั บ
อาเชิญเลยค่ะขอบคุณมาก
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่ากัลปังหาเนี่ยเขามีความเชื่อใช่ไหมครับว่าปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ่าจริงครับอ่าตอนที่ได้ไปลงพื้นที่นะครับก็อ่าได้ไปถามชาวบ้านปราชญ์ท้องถิ่นนะครับก็
ค่ะ
ปราชญ์ท้องถิ่นก็จะบอกว่าตอนที่ลงเรือหรือไปลงประมงอ่าชาวประมงก็จะนิยมแขวนนะครับเครื่องเครื่องรางก็คือกระปังหาครับลงเรือเพราะว่าเขาจะถือว่าไม่ไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พวกเราก็เลยได้หยิบยกมาว่ากัลปังหาสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากอ่าประมงก็เลยเอามาให้เป็นเครื่องประดับของหญิงสาวได้ใส่เพื่อการชื่นชมความงามของ
อ๋อ อืม
โอ้โฮ
ตนเองอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แหมพูดแล้วอยากจะมีมาปักบนผมหน่อยนะคะ
โอ้
เดี๋ยวต้องขอสักหนึ่งอันนะคะ
จริงครับ แต่อาจจะต้องเป็น mock up นะครับพี่ปอครับ
อืม <laughs> น่ารักมากๆ
<laughs> แต่ว่าพูดถึงชาวประมงพูดถึงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยการแสดงชุดนี้ฮะส่งเสริมคุณค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ การแสดงชุดนี้เป็นการนำเอา ธรรมชาติของท้องทะเลเอาความเชื่อเอาวิถีชีวิตของชาวบ้านมารังสรรค์เป็นนาฏศิลป์นะซึ่งเป็นวัฒนธรรม
ครับ
เดี๋ยวนี้มีการขายวัฒนธรรมโดยเฉพาะภาพยนตร์ต่างชาติเกาหลี
โอ้
ค่ะ
จีน ทั้งหลายเนี่ยได้ขายวัฒนธรรมผ่านภาพยนตร์ การแสดงชุดนี้เราลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในชุมชนที่มีโฮมสเตย์
อื
มีการแสดงก่อนแล้วพาออกไป
ม
ค่ะ
ดูพาไปดำน้ำไปดูปะการังลองคิดดูว่า
โอ้
มูลค่าทางเศรษฐกิจที่เราจะได้รับจะมากมายแค่ไหน
เดี๋ยวอาจารย์ก๊อกมีตัวเลขแน่นอนนะคะวันนี้นะคะแต่ต้องย้ำเรื่องของการต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะฉะนั้น่เราจำลองขึ้นมาให้แล้วไม่ต้องไปรบกวนเขาจริงๆนะคะในใต้ท้องทะเล
สุดยอดเลย ฮะ ใช ครับ ครับ ลงไปเสพใต้น้ำความสวยงามก็พอครับผม
อ่าโอ้โหฟังแล้วชื่นใจนะคะ
ครับ
ทีนี้ไปฟังเสียงน้องๆนักแสดงบ้างนะคะที่เหลือคือน้องเนยกับน้องเต๋าค่ะความรู้สึกวันนี้ค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะก็ความรู้สึกวันนี้นะคะ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาออกรายการ เพราะปกตินะคะ หนูดูแต่ในทีวีค่ะ
อ่
อื
พอวันนี้ได้มาออกเนี่ยรู้สึกตื่น
า
ม
เต้นมากๆเลยค่ะ
นี่สัมผัสถึงความตื่นเต้นได้นะคะตัว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เย็นเลยนะคะเอาน้องเต๋าค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาออกรายการในวันนี้ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ทางรายการได้หยิบยื่นให้โอกาสโรงเรียนของพวกหนู ได้ออกรายการในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆฟังแล้วชื่นใจนะคะเราจะได้ปลูกฝังเรื่องของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนไทยแล้วก็
ครับ
ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยเอาละค่ะกลั่นข้อมูลได้แล้วค่ะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์ก๊อฟครับ ตัดสินเลยไหมครับ
ตัดสินครับ
เฮ้ย
เอาละครับ เริ่มต้นนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า สาม เรื่องเหมือนกันนะครับ ก็คือ storytelling แล้วก็ในเรื่องของของตัวการโชว์ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ คงจะต้องบอกว่ากัลปังหานั้นเป็นสัตว์ทะเลพิเศษ มีการอนุรักษ์นะครับ คุ้มครองเหตุผลเพราะว่าใช้เวลาเป็นร้อยปีครับ กว่าที่จะขึ้นมาได้ หนึ่ง ฟุตนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยจึงทำให้พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าบอกว่าใครมีครอบครองนั้นนะครับจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ
โอ
ค่ะ
และที่สำคัญคือว่าถ้าใครค้าเนี่ยจำคุกไม่เกิน
้
สิบ ปีนะครับปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
ดังนั้นตอนนี้ที่มีการค้าขายกัลปังหาออนไลน์เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับ เราคงจะช่วยกันอนุรักษ์มากกว่า เพราะว่ากัลปังหาเป็นของหายาก
ครับ
และที่สำคัญคือมีการพูดโดยนักท่องเที่ยวบอกว่าการท่องเที่ยวของไทยนั้นสวยงามคือการดำน้ำใต้ทะเลนะครับ
อืม
ไม่เหมือนกับบาหลีบอกไปเล่น windsurf ดังนั้นเนี่ยการดำน้ำใต้ทะเลเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ส่งเสริมเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะว่าที่ภาคใต้เนี่ยนะครับฝั่งอันดามันเนี่ยไม่ว่าภูเก็ตพังงานะครับและตอนนี้อาจจะลากไปถึงระนองหรือที่ต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณอย่างน้อย สิบห้า ล้านถึง ยี่สิบ ล้านคน สร้างเศรษฐกิจได้มากมาย โชว์ชุดนี้เท่ากัลปังหามาจะส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวอยากลงใต้ทะเล ผมพูดถึงโชว์เลยนะครับ
อา
โชว์ชุดนี้ความโดดเด่นคือเสียงดนตรีเหมือนคาริเบียน เหมือนดูหนังนีโม่
ครับ
ค่ะ
เหมือนลงไปใต้ทะเลนะครับ แต่ผมสงสัยตรงที่ทำไมถึงเลือกสีน้ำตาล
อา
ถ้าเอาสีแดงฉูดฉาดโดดเด่นกับสีฟ้าน้ำทะเลเนี่ยแล้วมีการแสดงท่าปลาว่ายวนเวียนไปมาเนี่ยมันทำให้บรรยากาศสดใสใต้ทะเลจะเด่นขึ้น แต่การแต่งกายที่แต่งแบบชาวมุสลิมคือต้องบอกนะครับว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องของชาวเล
อืม
อ
และการแต่งกายมันสะท้อนถึงภาคใต้
ืม
การแสดงนั้น blocking ต่างๆ การแสดงสดใสมาก และสิ่งที่คนเต้นนั้นเต้นคือท่านี่จะเหมือนกับท่าปะการังคือมือเนี่ยไม่ใช่รำคือท่าปะการังทุกคนการ
อุ๊ยโอ้แอบดูแอบดู
พลิ้วไหว
พลิ้วไหวของเขาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นการส่งรายละเอียด การหยิบยกเรื่องเล็ก ๆ คือปะการังเอามาทำโชว์ใหญ่ ถือว่าหยิบยกเรื่องราวที่ดีสำหรับนักเรียนมัธยมต้น
อื
ความยากของครูบาอาจารย์เวลาตัดเกรดคือตัด
ม
A หรือ B เนี่ยแหละครับ
โอ้
โอ้โฮ
โห
มันก้ำกึ่งโชว์ชุดนี้เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ก้ำกึ่งว่าจะให้ A หรือ B เพราะนั้นโชว์ชุดนี้ได้
ว้าว อุ๊
ลุ้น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 
ยพูดแบบนี้จะได้อะไรสุดปังหรือซุปเปอร์ในวันนี้นะคะอื้อฮือ
ได้อะไรครับได้อะไรครับ
ความตั้งใจความการหยิบยกเรื่องราวการละเมียดละไมในการแสดงออกนะครับต้องบอกว่าโชว์ชุดนี้ผมให้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้
โอ้โห
สุดยอดเลยค่ะโอ้โฮเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยได้ซุปเปอร์ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอเคค่ะเชิญนักแสดงที่เหลือมาสมทบกันเลยนะคะโอ้โฮเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสมศักดิ์ศรีได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองอะไรคะท่านผอคะรางวัลชนะเลิศระดับ
ยินดีด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
รางวัลเหรียญทองอ่าศิลปหัตถกรรมครั้ง
เหรียญทองรางวัล อาจารย์ถือไมค์หน่อยค่ะ
อ่ารายการศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
อ
โอ้โฮ
นาฏศิลป์ไทย
ืม
สุดยอด
สร้างสรรค์ค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะและนี่คือความภาคภูมิใจเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยท่าที่เราได้ซุปเปอร์ในวันนี้ด้วยกันนะคะแต่พักสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
เชิญเลยครับ ครับ News Update ครับและรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศา
และวันนี้โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมทุกๆคนซุปเปอร์สุด
สุดปัง
สุดปัง
ปัง
พลังฮอต
พลัง
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เย้สุดยอดมากครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศา New Show และช่วงนี้ช่วง News Update นะคะเราจะอัปเดตกันเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม ใช่ครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับคุณภาพอากาศในวันนี้นะฮะกลุ่มควบคุมมลพิษนะครับรายงานคุณภาพอากาศนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับและปริมณฑลตรวจวัดฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ระหว่าง สี่สิบเอ็ดจุดแปด ถึง เก้าสิบจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะครับเกินค่ามาตรฐาน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะฮะจำนวน แปดสิบหก พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยระดับเริ่มที่ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับและมีผลต่อสุขภาพ สี่ พื้นที่เป็นเขตสีแดงนะครับทั้งนี้นะครับแนะนำนะครับให้ประชาชนทั่วไปนะครับควรเฝ้าระวังสุขภาพด้วยนะครับลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองนะครับส่วนผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเนี่ยควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองนะครับหากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์เลยโดยเร่งด่วนนะครับสำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับหรือว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ โดยโดยด่วนเลยนะฮะ
โดยด่วนเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ
ครับผม
ห่วงใยสุขภาพของท่านผู้ชมต้องระมัดระวัง พี เอ็ม สองจุดห้านะคะเอาละค่ะตอนนี้ต่อด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศเลยค่ะ
สองจุดห้าครับใช่ครับ
ในฐานะที่ปอได้มีโอกาสประพันธ์นวนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่องจอมใจอโยธยานะคะ ล่าสุดเลยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสนำหนังสือจอมใจอโยธยา สองพัน เล่มค่ะ มอบให้กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยภายในพิธีรับมอบในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการคุณเกศทิพย์สุภวานิชให้เกียรติรับมอบหนังสือจอมใจอโยธยา ซึ่งเป็นเนื้อหาเรื่องราวถ่ายทอดเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้เยาวชนไทยรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ ในภาพนี้ท่านรองเลขารับมอบหนังสือจำนวน สองพัน เล่มจะกระจายไปสู่ห้องสมุดโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณสำนักงานสพฐค่ะที่เห็นถึงความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ และจะต่อยอดต่อไปนะคะ เพื่อเป็นกองทุนจัดสร้างภาพยนตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา สมเด็จพระพี่นางในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ โดยการสนับสนุนของดรจิรวุฒิคุวานันท์ โคยุฮะนะคะและเวสบายเดลิเวอรี่ดรอิทธิกรศรีจันบาน คุณออนอนงจิวเวลรี่บอสเจมบริษัทฤทธาจำกัดโดยคุณพานุนะคะดรพานุชาวปรีชา คุณนิตยาลักษณะวิสิทธิ์น้ำพริกนิตยาค่ะดรสมไทยวงศ์เจริญประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์กรุ๊ปและรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วย ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับการสนับสนุนหนังสือให้กับน้องๆเยาวชนในครั้งนี้ค่ะและก็รอติดตามการจัดทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ด้วยของจอมใจอโยธยานะคะ นั่นคือ News Update ของเราตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะกับเรื่องของรักสุขภาพนะคะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบำบัดโรคดูแลใจดูแลใจของเรานี่แหละค่ะ
อ
หัวใจของเราดูแลดวงใจของเราส่งมอบความรักให้แก่กันและกันในเดือนแห่งความรัก
ืม อา Love yourself
ใช่แล้วค่ะกับคุณผู้พัชรินพรนะคะ
ครับผม
ในช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศากับคุณปุ๊พัชรินพรหน้าทองบอดจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สดใสร่าเริงรับเดือนแห่งความรักนะคะวัน
แน่นอน ใช่ค่ะ
ครับผม
นี้
กุมภาพันธ์แล้วนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยจะมีทั้งรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะ
อา
อ่าคาดว่าอย่างนั้นเพราะว่าในเดือนนี้หลาย ๆ ที่จัดกิจกรรมเยอะมากๆ
อื
ส่งมอบความรักส่งต่อความรักให้กันให้กำลังใจด้วย
ม
ใช่
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาพูดกันว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งมอบความรักให้กันจะช่วยในเรื่องของการบำบัดโรคนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูแลหัวใจทุกๆ
อ้าว
คนเลยนะคะ
อ
โดยเฉพาะ
ค่ะ
า
ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะวันที่ สี่ กุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นวันมะเร็งโลกด้วย
ครับ
ซึ่งวันมะเร็งโลกเนี่ยก็คือว่า ค่ะเป็นเป็นวันที่ทุกคนทั่วโลกก็คือตระหนักถึงเรื่องของโรคมะเร็ง แล้วก็ผู้ป่วยโรคมะเร็งนี้นะคะก็จะเป็นผู้ที่ต้องการกำลังใจมากที่สุดเลยนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการให้กำลังใจก็มีหลากหลายรูปแบบ การพูดการจาการภาษากายด้วยนะคะภาษากายคือก็จะเป็นเรื่องของการกอดการสัมผัส
ครับ อา
อ่าเหมือนน้องไฮน้องไฮก็แบบว่า
ครับ
แฟนคลับก็มาจับมือ
เป็นทัช
ใช่ไหมคะ
เป็น เป็น High Five ครับผม
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องของภาษากายนะคะ ก็จะมีการกอดการสัมผัสการนวด การนวดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย เพราะว่าคนเนี่ยมีความเครียดมีความกังวลเนี่ยเรื่องของเอ่อการทำสมาธิของเขาเนี่ยมันจะน้อยลงมากๆเลย
อ้อ
การที่เราไปกอดทำให้เขารู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นมาเนี่ยฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนความเครียดมันจะลดลง
อืม อา
อ่าพอมันลดลงแล้วเขาก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ
โอ
ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของภาษานะคะภาษาพูด
้
ค่ะ
คำหนึ่งคำนี้มีค่ามหาศาลคำอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
อะไรครับ
ที่จะเป็นการมอบเขาเรียกว่าเป็นการสร้างกำลังใจทั้งแก่ตัวเองแล้วก็หลายๆคนรอบข้างด้วย นั่นก็คือคำว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุด
วันนี้จะเป็นวันที่ดี
อ่า
อื
ที่สุด
ใช่ค่ะ
ม
เมื่อเราบอกตัวเองแบบนี้นะคะ ตัวเราก็จะพยายามทำสิ่งที่เราตั้งใจให้สำเร็จทำสำเร็จทีละนิดทีละน้อยนะคะ
อืม
ก็คือจะทำให้เรามีความสุขในแต่ละวันนั่นเอง แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
ก็มันก็ต้องมีการปรับจูนตัวเองบ้างนะคะ นั่น
ครับ
ค่ะ
ก็คือการที่เราต้องนิ่งจับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็
อื ม
หยุดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเพื่อลดความเครียด หรือไม่ก็รอเพื่อจะให้สถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ปล่อยืผ่านนะคะ
อ ม
เลือกที่จะไม่รับรู้ในบางอย่างรวมทั้ง
อืม
move on หรือว่า go on ต่อไปนั่นเอง นี่เขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังใจ
อืม ออกกำลังใจ นอกจาก
โอ
ออกกำลังใจ
ออกกำลังกาย
้
นอกจากออกกำลังกายแล้วก็ต้องออกกำลังใจ
ใช่ค่ะ
และสิ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่จะมอบความรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในช่วงเดือนแห่งความรักขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ
ที่สภากาชาดไทยด้วย เรียกว่าการบริจาคโลหิตส่งผ่านความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณปุ๊ค่
ใช่ค่ะ ค่
ขอบคุณนะ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ปุ๊ครับ
เอาล่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้เวลาไปตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วกับพี่แซคของเราในช่วง
ครับ
สามร้อยหกสิบองศาซุปตารักโลก
รักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ หลังจากที่มีการคาดการณ์อากาศในฤดูร้อนปีนี้ออกมาแล้วมาดูกันว่าคุณผู้ชมจะต้องเตรียมปรับตัวกับฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ฤดูร้อนปีนี้จะเริ่มไม่ต่างจากปีที่แล้วนะครับคืออยู่ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจะช้ากว่าปกติ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อีกปีการจบฤดูก็จะช้าตามไปด้วยคืออยู่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมทำให้เราจะอยู่กับฤดูร้อนปีนี้ประมาณ สาม เดือน ความเปลี่ยนแปลงที่จะมีก็คือเราจะร้อนกว่าปีที่แล้วอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติ หนึ่งถึงหนึ่ง องศาครึ่งปริมาณน้ำฝนรวมตลอดฤดูก็จะต่ำกว่าปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่ต้องไปคาดหวังฝนหลงฤดูว่าจะมาช่วยลดร้อนแล้งแบบปีที่ผ่านมาไปเลย จึงขอให้คุณผู้ชมเตรียมเจออากาศจะร้อนจัดกันในหลายพื้นที่ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมขณะที่ฝนบางช่วงที่จะมาสลับคลายร้อนและแล้งก็ต้องแลกเพราะมักมาเป็นพายุฤดูร้อนในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกที่มีอันตรายแถมยังอาจให้น้ำไม่เพียงพอในหลายพื้นที่ด้วย จากนี้จึงต้องประหยัดน้ำในช่วงแล้งนี้มากๆระวังเพิ่มก็คืออัคคีภัยและไฟป่าจากอากาศแห้งขณะที่ปลายฤดูอาจมีพายุไซโคลนทางฝั่งอันดามันมาทำฝนตกหนักทางด้านตะวันตกของประเทศได้ การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงกับฤดูร้อนที่จะถึงนี้ได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือสามร้อยสิงศาสุปตาลักโลกสวัสดีครับ
โอ้โห ขอบคุณพี่แซคมาก ๆ เลยนะคร
โอ้โห
ค่
เรียกว่าพี่แซคจะ
ับ
ะ
นำเรื่องราวสภาพอากาศประจำสัปดาห์มาให้ชมกันแบบนี้นะคะ
ครับ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับน้องๆนักเรียนและก็ท่านผออาจารย์ด้วยนะคะ จากโรงเรียนนนทบุรี พิทยาคมจังหวัดนนทบุรี ซึ่งวันนี้มาเป็นซ่าแซ่บโชว์ให้กับเรา
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นรอโชว์ดีๆจากท่านผู้ชมอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยกับทางรายการค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเราพบกันนะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลข
สามสิบครับผม
สามสิบ
วันนี้เราจะปิดท้ายรายการด้วยท่าของรายการของเราพร้อมๆกับคุณครูและนักเรียนด้วยนะคะ
และกับ ครับ อ่า ครับผมกลับมาชมในรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ สามร้อยหกสิบองศานิวโช
สามร้อยหกสิบองศานิวส์
สวัสดี
ว์
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
บ๊ายบาย